เอ่อเอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Persona ไฟว์ นะครับ ความชิบหายเกิดขึ้นกับผมแล้วนะฮะหลังจากที่ผมอัพวิดีโอตอนที่ สาม ฝนตกขี้หมูไหลของ Persona ไปนะ ปรากฏว่าผมลืมตรวจ ว่าวิดีโอมันโดนตัดไปครึ่งหนึ่งเนื่องจากขั้นตอนการ เขาเรียกว่าอะไรอะแปลงไฟล์นะ อยู่ดีๆมันก็หายไปครึ่งหนึ่งทำให้ เนื้อเรื่องช่วงนั้นกับวิดีโอตอนที่สี่ ซึ่งผมอัพไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูเนี่ย มันขาดไป ผมก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะ โดยข้าม cutscene ข้ามข้ามข้ามทุกอย่างรายละเอียดที่ไม่จำเป็น เพื่อที่จะมา พากย์ต่อเนื่องไปว่า <coughs> เอ่อมันจะผมเล่นไปถึงไหนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้คือการเล่นรอบใหม่ของผมนะ จะมา เชื่อมระหว่างตอนที่สามมาตอนที่สี่ให้ทุกคนได้ดูกัน ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะ แก้ตัวให้แล้วนะ ไปก็คือจากตอนคราวที่แล้วตอนที่สามนะครับ พระเอกนั่งเรียนอยู่ แล้วก็ผมตอบ logic อ่ามันสามารถ fast forward ด้วยปุ่ม option ได้นะ แล้วพระเอกก็เก่งขึ้นด้วย
All right.
ปั๊บหลังจากเนี่ยวิดีโอมันตัดช่วงประมาณตรงนี้ หลังจากจบคาบเรียนเราเดินออกมา
Hey!
คาโมชิดะก็มาทัก ทากามากิหวัดดี เฮ้ย ไอเชี่ยผมกดผิด เอ่อ ผมไปดันไปกด fast forward เห็นบอกว่าไม่สบาย เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ที่เป็นไส้ติ่งอักเสบไหม ก็คิดว่าจะไปหาหมอนะคะ แต่ว่ามันยุ่งตลอดเลย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ คงจะเหงามากสินะ ฉันรู้สึกผิดเลยเนี่ยที่กักตัวเพื่อนเธอไว้ซ้อมตลอดเวลาเนี่ย เอ่อ ฉันถึงได้พาชวนเธอไปเที่ยวไง ระวัง มีรถพยาบาลมาอีกแล้ว โอเค ไปละ เอ่อ ระวังตัวด้วยนะ เอ้ย อย่าไปอยู่ใกล้นักเรียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ล่ะ มันมีประวัติอาชญากรรมด้วย ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็ แมนใช่ ขอบคุณค่ะ ขอตัวนะคะ แล้วก็เดินไป พอผู้หญิงลับหลังก็ไปจื้อใส่ เราก็ยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะ
Yo.
เฮ้ยโย ริวจิมารอครับ นี่มา ดักรอทำร้ายร่างกายฉันหรือไง <laughs> มาดักรอซุ่มโจมตีตีดักตีหัวหรือไง เอ้ยไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อย
Hey.
อยากจะคุยเรื่องปราสาทเมื่อวานน่ะ อยากจะบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันแต่ก็ทำไม่ได้ ฉันทำเป็นเหมือนว่าไม่เคยเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นไม่ได้หรอก ยิ่งถ้ามันเกี่ยวข้องกับไอ้คาโมชิดะแล้วแล้วก็ ฉันอยากรู้ว่าไอ้ปราสาทนั้นคืออะไร ไม่ว่าจะต้องทำขนาดไหนก็ตาม แล้วก็นายเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้อะเอาด้วยไหม ไม่เอา
Come on, man.
<laughs> จริงๆตอนผมเล่นรอบหลักผมไม่ได้ตอบแบบนี้นะ ผมตั้งใจตอบกวนตีนริวจิมัน เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ นายก็ต้องอยากรู้ว่าไอ้เรื่องเรื่องของไอ้ที่นี่มันเป็นยังไงกันแน่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าเราพยายามเดินย้อนกลับทางเดิมของเมื่อวานน่ะ เอ่อ นายก็เดินกลับสถานีไปด้วย สถานีรถไฟไปด้วย ไปกันเถอะ ถ้าเจออะไรประหลาดระหว่างทางก็บอกด้วยนะ ถ้าเจอตึกประหลาดประหลาดตึกแปลกๆระหว่างทางก็บอกด้วยนะ ไอ้หมอนี่ก็ดูจะไม่ได้แย่นะ ตามไปก่อนละกัน พระเอกก็คิดแบบนั้นนะ
If a huge castle like that really exists, I'm sure we'll find it in no time.
ไอ้ปราสาท ใหญ่แบบเนี้ยไม่น่าจะคลาดสายตาไปได้นะ เราต้องเจอแน่
When did they build something like that, though?
แต่มันไปสร้างไอ้ของแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
We walked that way from here, right?
เราเริ่มต้นจากตรงนี้ใช่ไหม เอ่อ ก็อาจจะนะ
When you put it that way, I'm not so sure.
โอ้พอพูดอย่างนี้ฉันก็เริ่มไม่มั่นใจเลย
All right, this way.
เอาละ มาทางนี้
Let me know if you notice something.
ถ้าเจออะไรบอกด้วยล่ะ
Huh?
อ้าว
We're at school.
กลับมาที่โรงเรียนแล้ว
There wasn't anything out of place along the way, right? I didn't see no castle either.
ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆเลยอ่ะ ไม่เห็นปราสาทด้วย
We must have made a wrong turn somewhere.
เราต้องเลี้ยวผิดตรงไหนสักที่แน่ๆ
Let's try again.
ลองใหม่ กูอยากกลับบ้านแล้ว
Come on, you gotta stick with me to the end.
ไม่ เอาน่า นายต้องอยู่กับฉันจนจบเรื่องนะ
Let's go.
ไปกันเถอะ เดินวนใหม่ก็กลับมาที่เดิม
For real?
เอ้ยจริงเหรอ
Is it smaller than we think it is?
หรือว่ามันจะเล็กกว่าที่ฉันคิดไว้นะ
What do you think?
นายว่าไงอ่ะ แน่ใจเหรอว่าอยู่แถวนี้
I'm not so sure anymore.
ก็ไม่มั่นใจแล้วล่ะ
When I checked on my phone, I didn't see anything like it around here.
ลองดู จี พี เอส ในโทรศัพท์ก็ไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นแถวนี้เลย
Huh? Phone.
เฮ้ยโทรศัพท์งั้นเหรอ
Hey, that reminds me. Didn't you have a navigation app thingy on back then?
นึกขึ้นมาได้นายไม่ได้มีแอปนำทางแปลกๆนั่นใช่ไหมแอปนำทางเหรอ
I don't know if it was or not, but I heard stuff that sounded like one coming from the phone.
ไม่รู้ ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะมีเสียงมาจากโทรศัพท์ของนายนะ
You know, didn't it say stuff like, returned to the real world or something like that?
มันมีเสียงว่ากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงด้วยอะไรทำนองนี้นะ
Let me see your phone for a bit.
ขอดูโทรศัพท์หน่อยสิ ควักขึ้นมาป๊าบโดนคว้าไปอย่างไว
What's this eyeball-looking thing?
ไอ้ลูกกระตานี่มันอะไร พยายามลบหลายทีแล้วลบไม่ได้สักทีเฮ้ยมันเจ๋งใช่ไหมล่ะ
That's not how I'd describe it.
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแหละนะ
What a weird app.
มันเป็นแอปแปลกๆนะ
Wait, this is it!
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แหละ
I knew it! It is a navigation app!
นี่ไง มันเป็นแอปนำทางจริงด้วย
It's even your search history!
มันบอกด้วยว่าเคยหาที่ไหนมาบ้างนะ
Aw, oh, man, I'm such a genius!
ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
Let's try using it.
ลองใช้ดูดีกว่า แต่ฉันใช้ไม่เป็นนะ
Then I'll do it.
งั้นฉันใช้เอง
Kamoshida. Shujin Academy.
คาโมชิดะชูจินอะคาเดมี่โรงเรียนชูจินไอ้โรคจิตแล้วก็ปราสาท
Castle. Beginning navigation.
เริ่มต้นการนำทาง
There we go!
เจอแล้ว
Then we went in a certain direction and...
เนี่ยเราไปทางไหนสักทางหนึ่งแล้วก็
Hey, what are you...
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Huh?
เฮ้อ
What the hell?
อะไรวะเนี่ยโอ้ยหน้าจอแบบเต็มโทรศัพท์ดีจังเลยรุ่นอะไรวะเนี่ยโรงเรียนของเราก็กลายเป็นปราสาทไปเลยนะครับ
Look! It's the castle from yesterday!
เฮ้ยนี่มันปราสาทเมื่อวาน
We made it back!
เรากลับ มาได้แล้ว
That means what happened yesterday was for real too.
หมายความว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันเป็นเรื่องจริง
Yeah! Those clothes!
เฮ้ยเสื้อนั่นเออ
That happened last time too, huh?
คราวก่อนก็ใส่ชุดนี้
That outfit!
นี่มันชุดอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้
I don't get it either.
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
What's going on here? This makes no effing sense at all!
ไม่มีอะไรมีเป็นเหตุผลเลยเนี่ย
Hey!
เอ้ยหวัดดี
Stop making a commotion!
ถ้าอย่าเลิกทำเสียงวุ่นวายสักทีกระโตกกระตากวุ่นวาย
You?
เฮ้ยแก
The shadows started acting up, so I came here wondering what it could be.
พวกร่างเงา เอ่อ มันมีอาการแปลกๆ ฉันก็สงสัยว่ามันเป็นมีเรื่องอะไร
To think you guys would come back to the entrance when you barely managed to escape.
พวก นายกลับมาอีกทั้งๆที่พาหนีรอดไปได้แล้วแท้ๆ
What is this place? Is it the school?
ที่นี่มันอะไรอ่ะ โรงเรียนเราเหรอ
That's right.
ใช่แล้วล่ะ
But it's a cat.
แต่มันเป็นปราสาทนะ
This castle is the school,
ก็ปราสาทนี่ แหละโรงเรียน
but only to this castle's ruler.
แต่มันจะเป็นปราสาทสำหรับเจ้าเจ้าปราสาทเท่านั้น
The castle's ruler?
เจ้าปราสาท
I think you called him Kamoshida?
ไอคนที่นายเรียกว่าโคโมไอคาโมชิดะ ไง
It's how his distorted heart views the school.
ไอ หัวใจวิปริตของมันเนี่ยเห็นโรงเรียนเป็นแบบนี้แหละ
Kamoshida? Distorted?
คาโมชิดะวิปริตเหรอ
Explain it in a way that makes sense!
อธิบายให้มันเข้าใจหน่อยได้ไหม เล่า
I shouldn't have expected a moron to get it.
เฮ้ยคนปัญญาอ่อนจะไปเข้าใจได้ยังไง
What did you say?
ว่าไงนะ
What was that?
เฮ้ยเสียงอะไร
It must be the slaves captive here.
คงจะเป็นทาสที่ถูกจับอยู่ที่นี่นะ
For real?
มีจริงๆเหรอ
Oh shit.
เสียงโหยหวนมากนะเฮ้ยมีจริง
It's for real.
ด้วย
I saw other guys held captive here yesterday.
ฉันเห็นคนถูกขังไว้ที่นี่วันก่อนน่าจะเป็นคนที่โรงเรียน
Most likely on Kamoshida's orders. It's nothing out of the ordinary.
ไอ้คาโมชิดะน่ะน่าจะ มีคำสั่งให้เอ่อ
It's like that every day.
most likely on Kamoshida order น่าจะจับตามคำสั่งของคาโมชิดะไม่แปลกหรอกเป็นแบบนี้ทุกวันเลย
What's more, you two escaped yesterday. He must have lost his temper quite a bit.
พวกนายสอง คนหนีไปได้ เขาคงจะโกรธมาก
That son of a bitch!
ไอ้เลว
Ryuji?
ริวจิ
This is bullshit!
นี่มันบ้าบออ้าวชน ประตู ใส่ซะ
You hear me, Kamoshida?
ได้ยินไหมคาโมชิดะ
Doing that isn't going to open it, you know.
ทำแบบนั้นมันเปิดประตูไม่ได้หรอกนะ
Still, it seems you have your reasons.
แต่ก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลสินะ
Hey, Mona Mona!
นี่ไอโมนาโมนา
It's Morgana!
กูชื่อมอร์กาน่า เว้ย
Do you know where those voices are coming from?
รู้ไหมว่าเสียงมาจากไหน
You want me to take you to them?
จะให้พาไปหรือไง
Well, I guess I could guide you there.
จะพา ไปก็ได้
But only if he comes with us.
แต่ไอหมอเนี่ยต้องไปกับเราด้วยนะทำไมต้องเป็นกูล่ะ
Uh...
I just want to get a better look at your powers.
ฉันอยากเห็นพลังของนาย นะสิ
Even if you don't agree. I bet this guy'll go on even if he has to do it alone.
แล้วต่อให้นายไม่ตกลง ไอหมอนี่มันก็คงจะไปของมันเองคนเดียวอยู่แล้วนายจะทิ้งเพื่อนงั้นเหรอ
Are you gonna leave him?
It's settled then.
งั้นก็ตกลงตามนั้น
For real?
ไปจริงเหรอ
Thanks, man.
ขอบใจนะเพื่อน
All right, let's do this. Follow me.
เอาละ ไปกันเถอะ ตามมา
Now then.
เอาละ เข้าไปทางนี้เลย นี่มันทางที่เราหนีมานี่ ก็แน่นอน เราจะต้องไม่เข้าตามตอกออกตามประตู ต้องไม่เข้าทางหลักอยู่แล้ว การเป็นจอมโจรวิญญาณมันก็เป็นแบบนี้แหละ Phantom Thievery นะ นายรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงอ่ะ ฉันจะสอนนายเอง ตามมาเถอะนะ
Uh...
ขอโทษนะที่พามาเจออะไรแบบนี้ แต่ฉันยกโทษไอ้คาโมชิดะไม่ได้จริงๆ ไม่ว่ามันจะต้องการอะไรก็ตาม ฉันนี่เป็นหนี้บุญคุณนายเลยนะเนี่ย
<sighs>
โอ้มันน่ากลัวจังเลยที่เนี่ย ทำตามที่บอกอย่างเคร่งครัดเลยนะ
This way!
ตามมา
Uh...
คราวก่อนตอนเข้าด้านหน้าก็มาโผล่ที่นี่ เฮ้ย เหมือนได้เห็นภาพซ้อนเลย นี่โรงเรียนชูจินเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่คือโรงเรียนของนาย เราไม่ แต่ยังไงก็เถอะ เราไม่มีเวลาจะมายืนเฉยนะ ไอ้พวกเงาน่ะนะ อาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ มาตาม มาทางนี้ตามมานี่เป็นคุกลับใต้ดินนะ
Mm.
เฮ้ย มียามจริงด้วย ดูเหมือนจะหนีหลบหนีการต่อสู้ไม่ได้ เลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้แล้วล่ะ เอาจริงเหรอ เนี่ย
Listen up.
ฉันจะสอนวิธีการต่อสู้เบื้องต้นให้กับนายละกัน จำไม่ดีล่ะ พยายามลอบโจมตีศัตรูจากด้านหลัง ทุกครั้งที่เป็นไปได้ นายต้องถอดหน้ากากมันออกมา ถ้าทำสำเร็จ ศัตรูจะไม่ทันตั้งตัว และเราจะได้โจมตีก่อน นี่เป็นระบบของเกมนะครับ ย่องเข้าหาศัตรูจากด้านหลังแล้วก็กดกากบาทนะ เพื่อลอบโจมตีนั่นเอง
Yeah!
ถ้าลอบโจมตีจะได้โจมตีก่อน เข้าใจละ นายได้แต่ดูเท่านั้นแหละ เพราะนายใช้ persona ไม่ได้ เอาลาไปกันเถอะ
I'll reveal your true form.
เรียบร้อยกระชากหน้ากาก
Now's our chance to strike! Go!
Let's go.
ใช้ท่าไหม
Some other way.
หรือฟันธรรมดาก็พอ หัวโคลดน้อยดัง นี่พี่แมว พี่แมวใช้ท่าตายไปเลย
Nice work, team!
เลเวลได้ สี่ เอ็กซ์ พี ได้เงิน ไม่ได้ของ
Okay.
โชว์ฮะปึ๊บ
Huh?
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
Hey!
เฮ้ย มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย เงียบๆหน่อย จำได้ว่ามีคนเยอะอีกหลายคนเลยนะ ลึกเข้าไปเนี่ย เอาวิ่งนำไม่รอ
Hmm. This is...
อาจจะโดนย้ายไปแล้วก็ได้ เฮ้ย ได้ยินเสียงฝีเท้าคน เยอะเลย ถ้าโดนจับได้แล้วก็เป็นเรื่องแน่
Now then.
เข้าไปหลบในห้องนี้กันก่อนดีกว่า
The shadows probably won't come in here.
ไอ้เจ้าพวกร่างเงาไม่น่าจะเข้ามาในนี้นะ รู้ได้ยังไงอ่ะ
There's a lack of distortion here, meaning the ruler's control over this area is...
ที่นี่ไม่กะไม่มีอาการบิดเบี้ยว นั่นหมายความว่าเจ้าปราสาทอ่ะไม่มีอำนาจอำนาจควบคุมที่นี่นะอ่อน เฮ้อ เห็นภาพซ้อนนะ
Is this a classroom?
นี่มันห้องเรียนนี่นะ
Now do you understand?
เข้าใจแล้วใช่ ไหม
This place is another reality that the ruler's heart projects.
ที่นี่น่ะคือเป็นเอ่อโลกความเป็นจริงของเจ้าเจ้าเจ้าปราสาทมองเห็น
This is Kamoshida's reality?
เป็นไปตามความคิด ของเจ้าปราสาทน่ะ
Ah, shit makes no sense at all.
นี่เป็น ความคิดของคาโมชิดะงั้นเหรอ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
One could say it's a world in which one's distorted desires have materialized.
ก็พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นโลกที่ความต้องการที่วิปริตเนี่ยทำให้เป็นจริงขึ้น มา
I call such a place a palace.
เราเรียกที่นี้ว่าปราสาท
A palace?
ปราสาทเหรอ
This is happening because he thinks the school is his own castle.
ไอไอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าไอคาโมชิดะเนี่ยมันคิดว่าโรงเรียนเนี่ยคือปราสาทของมัน
So it became like this because he just thought of it like that?
พอเขาแค่เขาคิดมันก็กลายเป็นแบบนี้เลยเชียว เฮ้อ
That son of a bitch!
ไอชั่ว
You must really hate this Kamoshida guy.
นายนี่เกลียดคาโมชิดะจริงๆเลยนะ
Hate doesn't even cover how I feel.
แค่เกลียดมันมันยังน้อยไป
Everything is that asshole's fault.
ทุกอย่างมันเป็นความผิดของไอ้บ้านั่นคนเดียว
I don't know what happened between you two, but don't let your emotions get the better of you.
พวกนายสองคนมีเรื่อง อะไรก็ไม่รู้แล้วนะแต่ว่าอย่าให้อารมณ์ครอบงำ ดีกว่า
His lackeys are everywhere inside.
Lackey eye ตา Lackey eye แปลว่าอะไรไม่รู้อ่ะมีอยู่ทุกที่เลย
You're curious about your outfit, aren't you?
นายสงสัยเรื่องชุดใช่ไหมล่ะ
Yeah, I'm curious as hell about it, too.
ใช่ฉันก็สงสัยเหมือนกัน
That's also because of this world.
นั่นก็เพราะว่าโลกนี้เหมือนกัน
More stuff that makes no sense.
โอ้ยิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่อง
Anything distorts according to how a ruler pleases within this palace.
ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปก็เพราะว่าเจ้าปราสาทเนี่ยอยากจะเห็นที่นี่เป็นแบบนี้
A school can turn into a castle like this, after all.
โรงเรียนจะกลายเป็นปราสาทได้ เลย
In order to prevent such distortions, one must hold a powerful will of rebellion.
เพื่อ ป้องกันการบิดเบี้ยวกับความผิดเพี้ยนนั้นคนคนนั้นจะต้องมีความตั้งใจที่จะต่อต้านอย่างเต็มที่
Your appearance is a manifestation of that. It's the image of rebellion that you hold within.
ร่าง ร่างที่นายปรากฏให้เห็นเนี่ยก็คือความต้องการที่จะต่อต้านนั่นเอง
I'm
ฟังแล้วเข้าใจไหม งงเนาะ
so fed up with all this! I'm more curious about you than his clothes.
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เว้ย
What the hell are you anyway?
ฉันสงสัยเรื่องนายมากกว่าเสื้ออีกนายมันตัวอะไรกันแน่เนี่ย
I'm a human. An honest-to-God human.
เออฉันเป็นคนเว้ยเป็นคนสุจริตเลยแหละ
No, you're obviously more like a cat.
เหมือนแมวมากกว่ามั้ง
This is, well, it's because I lost my true form.
ก็ ฉันสูญเสียร่างที่แท้จริง ไป
I think.
คิดว่างั้นนะ
You think?
คิดว่าได้ด้วยเหรอ
But I do know how to regain my true form.
แต่ฉันรู้วิธีที่จะกลับร่างที่แท้จริงนะ
The reason why I snuck in here
ฉันถึงได้แอบเข้ามาที่นี่แล้วก็มาแอบสืบ
was for a preliminary investigation of those men.
ดูไง
Well, I ended up getting caught, though.
แล้วก็โดนจับ
Besides, I've been tortured by Kamoshida too.
เฮ้ยฉันก็โดนไอ้คาโมชิดะนี่ทรมานเหมือนกันนะ
I'm gonna make him pay for sure.
มันจะต้องชดใช้แน่นอน
What is this, a comic book? This is seriously crazy.
นี่มันการ์ตูนเหรอ บ้าชะมัดเลย
If we're gonna keep going, we should hurry along.
ถ้าอยากจะไปต่อแล้วก็รีบเข้านะ
I'll be counting on your skills this time too, rookie.
รอบรอบนี้ต้องหวังพึ่งนายแล้วนะมือใหม่เข้าใจไหมพ่อมือใหม่
Got it?
Don't worry, I'm not gonna force it all on you. I thought it might help, so...
ไม่ต้องกลัวฉันไม่ให้นายรับหน้าที่นี้คนเดียวหรอกฉันอาจจะช่วยได้นะ
I brought this just in case.
กูพกปืนมา
It's a modern gun, though, so it only makes sense.
เอ่อเป็นปืนปลอมแต่ว่ามันเสียงดังดีเอามาทำไมปัญญาอ่อนนี่มันของเล่นนะ
That's a toy!
But it looks totally real, so it'll at least fake it out.
แต่มัน ดูเหมือนจริงมากเลยนะอย่างน้อยก็ใช้หลอกคนได้ล่ะ
Oh, I brought some medicine, too. You know what they say, providing is pre something.
ริวจิ แม่ง ฉันเอายามาด้วย
Huh? Huh?
ก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนเห็นไหมล่ะ
So you were planning this from the start.
วางแผนมาตลอดเลยสินะ
Well, fine. If you're ready to go, we'll resume our infiltration.
เอาล่ะ ถ้าพร้อมไปแล้วเราก็เราจะลอบเข้าไปกันต่อนะ เก็บยามานะฮะ เก็บปืนเก็บยามา ฟาบ อ่า แล้ววิดีโอตอนสามของผมจริงๆก็คือจบลงตรงนี้แหละ อาจจะมีทหารอยู่เฝ้าอยู่ด้านนอก กำลังลาดตระเวนอยู่ อ่า เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อน อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าใน safe room สามารถที่จะ save เกมได้ นี่แหละครับ วิดีโอตอนสามผมก็จะจบลงตรงนี้นะ แล้วก็รอต่อ แล้วก็ไปต่อตอนสี่ ซึ่งผมอัพไปแล้วอย่างที่บอก ก็หวังว่าจะได้ความต่อเนื่องกันไปไม่ขาดตอนนะ ขอโทษที่ตัดฉับแล้วก็เหมือนขาดช่วงไปเลยนะฮะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นตอน สามจุดห้า แล้วกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนที่สี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ